เดี๋ยวรับพวกแกไปไหนแล้ว
เออ เฮ้ยหวัดดี เออพอดี เขาเขาไปซื้ออะไรไม่รู้อ่ะเขาบอกให้เรารอที่นี่อ่ะ
อ๋อ โอเคพวก
สวัสดีพวกชื่ออะไรอ่ะ
เออเราเราชื่ออาเทโนอะ
อาเชโนเหรอ
ใช่เป็นน้องของพี่ชายซามูเอลอ่ะ
อืมฉันชื่อเอ็ดการ์นะฝากเนื้อฝากตัวด้วยอ่ะ
เออยินดีที่ได้รู้จักนะ ว้าว เออ
ลองดูอะเผื่อ นีโน่ ลองดูเผื่อเผื่อ
ชิบหายแล้วไง
เอ้ยนายพูดกับฉันว่าอะไรวะก่อนวางโทรศัพท์อ่ะ
เออ
มูเอลนี่คือใครวะนะ
ฉัน
ฉันก็ไม่รู้
นายบอกว่าอะไรห้ามติดต่ออีกใช่ไหม
ฉันบอกว่าซามูเอลอะคือใครอ่ะ
เออ เราไม่ได้พูดนะ
แต่ฉันได้
ไม่รู้จักใช่ไหมอ่ะ
โอ้ โอ้ย
โอ้โหเวละเวละ
โอ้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 
โอ้ย
อืมนายนายนายคิดว่านายแน่นักใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย
นายแน่นักเหรอวะ นายแน่นักใช่ไหมฮะ
เฮ้ยหนีได้ป่าวะไม่รู้ว่าหนีได้ป่าวะ โอ้ยอย่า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 ทำเราอย่าทำเรา
ฮะนายแน่นักใช่ไหม
กูไม่รู้ โอ้ย
ตีมันดิตีมัน
ลงเด้
โอ้ยช่วยเราด้วย
เฮ้ย นายทำอะไรไว้พวก
ไปไหนอะพวก
นายไปไหนวะฮะ นาย
โอ้ย
เก่งใช่ไหม
โอ้ย
ฉันเลี้ยงนายดีๆไม่ชอบใช่ไหม
กูไม่รู้มัน
ฮะ
โอ้โห
วิ่งหนีได้ไหมอ่ะ
นี่ไง อะเอาความลับฉันไปพูดหรือเปล่าอ่ะนายไปแอบฟังอ่ะ
เลี้ยงดีๆมันไม่ชอบใช่ไหม ฮะ
แอบฟังแล้วหนีเหรอฮะ
แกเป็นสายพวกชุดเขียวงั้นเหรอฮะ พูดดีๆสิ
ไอหมอนี่
พูด
ฮะ
ด้วย
มา
ฉันบอกแล้วนี่ อ๋อมึงที่จะสู้เหรอฮะยังสู้ใช่ไหม
โอ้พกอาวุธด้วยนี่
อ้าว
โอ้ โทษทีโดนฉันน่ะ
สามมันน่ะ นี่นายจะหักหลังฉันกับพวก เอ็ม ซี แกเหรอฮะ
ฮะ เลี้ยงดีๆไม่ชอบใช่ไหม
เอ้ยเอามันไปใส่หลังรถดิพวกเอารถมาใส่หลังรถไป
เอารถมาใส่หลังรถดิ พาไปท่องโลกเขาหน่อยเผื่อมีอยากไปดูดำดงดำน้ำกับเพื่อน
พาไปชมเขาหน่อยพี่
เก็บอาวุธก่อนนะ
ไอ้นอนคุยกับล่ามะม่วงนายตายเลย
บอกให้ฉันไม่ต้องโทรหานายใช่ไหมฉันไม่โทรก็ได้เพราะต่อไปเนี่ยนายจะอยู่ในโรงอ่ะ
โอ้ย อ๋อ
ลาพ่อแก้วแม่แก้วไว้ได้เลย นายจะเก็บมาจากไหนฉันไม่รู้เว้ยแต่ที่เนี่ยที่ของฉัน
โย่เอารถมาสิอ่ะ
โอ้ย
โอ้ฉันฉันเลือดไหลอ่ะต้องต้องหาหมอหน่อย
โอ้โอ้นายไปก่อนสิพวกนายไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ผมไม่รู้มันผมไม่รู้มันวิ่งได้หรือเปล่าไง
เอาเอา
นายนี่มันหืม
ไปอ่ะ
เจเรมี่เอาใส่รถเลย
โอ้ย
ไม่ต้องแหกปาก
โอ้ย
โอ้ย
เก่งนักเก่งนัก ฉันโทรดีๆอ่ะนายมาพูดย้อนฉันได้ไง
เอ๊ะนายนายเอามันใส่หลังรถเป็นแม่ มีใครทำได้มั่งอ่ะเจเรมี่ฉันไม่เคยทำอ่ะ เอ๊ะพวกนายมันใส่หลังรถได้ไหม
นี่มันใครวะหลังรถเหรอ
ใช่
ฉันใส่หลังรถนายให้แล้วกัน
เอ๊ะไม่เกี่ยวก็ไปดีกว่านะพวกนะ
โอ้ย
ฉันนี่มันคือใคร
ฟันออกมันดีกว่ามั้ง
ได้พี่เล ได้
พวกนี้มาทำแกเหรอวะ
เนี่ยนะที่มันโทรที่ฉันโทรมันแล้วมันบอกว่ามันจะโทรหามันอีกอ่ะ
บังอาจมารู้ความลับฉันเหรอฮะ <laughs> Fucking shit
อาจจะมันไปไหนกันวะพวก
เอาไปคุยกันลากมะม่วงหน่อย
นายเปิดฝาท้ายฉันได้หรือเปล่า
เปิดได้ฉันเปิดให้ได้อ่ะ
มันเป็นความซวยของเองอ่ะที่พายุเข้ามาแล้วทุกคนจะต้องมาอยู่
เอ๊ะฉันเปิดไม่ได้อ่ะรถใครอ่ะ เอ๊ะนายวิ่งเอามันไปไว้ตรงนู้นก่อนอ่ะอ่ะมันมันมองมันมันโล่งเกินไปอ่ะเอาไปไว้ตรงนู้นอ่ะอ่ะ
เนี่ยฉันเปิดแล้วพวกฉันเปิดแล้ว
ได้เดี๋ยวฉันแบบโอเคแจ๋วเลย
อ้าวแล้วทำไมมันปิดอ่ะ
แล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยพวกอย่าเรียกร้องอย่าร้องเสียงดังสิ
โอ้ย
ประตูมันปิดอ่ะพวกเปิดทีได้ปะ เอาพวกนี่เป็นฉันไม่ใช่เหรอ
แล้วนายลงไปนอนทำไมเนี่ย
เอามันลงไปพวกไม่ใช่นายไปนอนอ่ะ
โอ้ยจะปวดหัว
เอานี่ฉันเองพวก
ไม่เห็นอะไร
ฉันเองพวก เอ้ยนายเอาฉัน
เฮ้ยนายไปอุ้มพวกเดียวกันทำไมอ่ะ
พวกฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ย
เจนนะเจนนะครับ เอามันครับเอาเอาเอาสนุกนะพี่ดูให้สนุกก็พอ
อุ้มมันยังไงอ่ะนายสอน
ดูดูให้สนุกก็พอครับดูให้สนุกก็พอ
ฉันต้องทำมือยังไงอ่ะฉันจะอุ้ม แต่กิฟตังค์อ่ะฉันก็ไม่มีตังค์ให้มันด้วยสิ
โอ้ใจเย็นนะฉันอ่ะเจเรมี่ ปล่อยฉันลงอ่ะ
เอ้านายอุ้มฉันทำไมล่ะเจเรมี่
โอ้ย
เจ็บไหม หืม เป็นเด็กดื้อไม่ฟังคำสั่งพี่ฉันใช่ไหมฮะ
โอ้ ย
มันเจ็บใช่ไหม
โอ้ย
นายเจ็บตัวหรือนายเจ็บคอวะพวก <laughs> ไอ้ตายเหอะ
โอ้ย
ตื่นมานายก็จะได้แบบไม่ต้องไปจำไอ้เรื่องราวที่มันผ่านมาก็จำมา ไอ้ที่ฉันคุยคุยไปอ่ะไม่งั้นนะคลิปนายก็ว่อนเน็ตอ่ะ ไอ้ไอ้เจ้าน้อยของนายอ่ะอ่ะ ได้ไหม
โอ้ย โอ้ย อ้าว ดูให้สนุกพอพี่ผมผมมาเล่นเอาสนุกครับพี่เจนครับ ความรู้สึกใช้ดูกริยาใช้มี ทับดูเหรอ เจ็บปวดอันนี้ถูกไหมคนดูรู้สึกเจ็บปวดนี่ถูกไหมครับถูกไหม ถูกไหมอ่ะ อ๋อโอเค
อ๋อ
หยอดน้ำเกลือเป็น เอ้ยเอา
อันนี้ต้องรอหมอมา